สวัสดีครับ นี่คือ insight News ฮือฮาแฟนคลับแห่ช็อปทองคำโลตัส ลุ้นร่วมแฟนมีต พัคซอจุน ยอดอันดับหนึ่งพุ่ง สิบแปดจุดเก้า ล้าน เปิดแคมเปญให้แฟนคลับได้ร่วมสนุกเพื่อกระทบไหล่พัคซอจุน นักแสดงเกาหลีชื่อดังในกิจกรรม Lotus Anniversary สองพันยี่สิบสาม The Golden Moment พัคซอจุน Meet and Greet in Bangkok ฟินไม่พักกับพัคซอจุน เป็นครั้งแรกของ Meet and Greet ที่ประเทศไทย เพื่อฉลองเข้าสู่ปีที่ สามสิบ ของ Lotus โดยจัดให้ Exclusive Top Spender สองพันห้าร้อย ท่านแรก ที่ช็อปร้านทองและร้านค้าพันธมิตรแบรนด์ดังในศูนย์การค้าโลตัส ได้เจอกับซุปตาเกาหลีถึงที่ และยังลุ้นให้ lucky fan อีก ห้าร้อย รางวัล เพียงซื้อสินค้าในโลตัส ไฮเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ จัดงาน Meet and Greet ช่วงเวลาพบพักที่หนุ่มพัคซอจุนจะมาสร้างโมเมนต์ดีๆกับแฟนคลับชาวไทยครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กิจกรรมดังกล่าวให้ลูกค้าสามารถสะสมยอดซื้อได้ตั้งแต่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โลตัสสาขาใหญ่ ไฮเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ ที่โลตัสได้แจ้งยอดสะสมอยู่เป็นระยะ เพื่อให้สามารถเช็คยอดร่วมสนุกได้ ล่าสุดหลังจากที่ Top Spender แตะ สิบเอ็ด ล้านมาหลายวัน ให้คนได้ฮือฮากันไปแล้ว ยอดอัปเดตณวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนก็ได้ปรับใหม่อีกครั้ง โดยยอดอันดับหนึ่งทำยอดซื้อไปทั้งหมด สิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เบียดอันดับสองที่ทำยอดซื้อ สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ขณะที่ top five อีก สาม คนนั้น มียอดซื้อ เก้า ล้านทั้ง สาม คน ไล่เรียงไปจน top สิบ ที่มียอดซื้อ หกจุดเจ็ด ล้านบาท โดยยังพบว่ายอดซื้อถึงอันดับ แปดสิบแปด นั้น มียอดช็อปทองอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ที่กลายเป็นที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์ไม่น้อย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ